สวัสดีค่ะ มีของมาส่ง เป็นซองสีน้ำตาล สั่งหนังสือมาจาก Book depository นะคะ ก็คือเป็นเว็บไซต์ที่ขายหนังสือภาษาอังกฤษนะคะ เข้าไปดูเขาบอกว่าส่งฟรีทั่วโลก ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะใช้ระยะเวลาในการส่ง นานเท่าไหร่ขอโทษทีเดี๋ยวมันบังไมค์แล้ว <laughs> มันมีเสียงแทรกนะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเอวีซื้ออะไรมาก่อนนะ ส่งฟรีทั่วโลก คือโดยทั่วไปอันนี้นานละสมัยที่ สั่งพวกแบบ หนังสือพวก textbook อะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็จะบอกว่าถ้าเป็น textbook เนี่ย คือเข้าไทยเนี่ยโดยไม่เสียภาษี แต่สมัยนี้ไม่แน่ใจเพราะว่านานหลายปีแล้ว อาจจะเป็นเฉพาะ textbook หรือเปล่า หรือว่าหนังสือทุกประเภททั่วไปหรือเปล่านะคะ ก็ต้องเดี๋ยวจะลองเช็คอีกทีหนึ่งว่าจริงๆ แล้วการสั่งหนังสือเนี่ยอาจจะไม่โดนภาษี นี่เป็น ที่ค่าหนังสือก็ให้มา อ๋อ naughty you but I cannot resist a good cake <laughs> ก็เป็นโฆษณาหนังสือของเขานะคะ หนังสือที่เอวีซื้อมานะคะ ราคา 293 บาท 96 สตางค์นะ มีใบเสร็จให้ด้วยก็คือชำระเงินโดยบัตรเครดิตนะคะ แบบอื่น PayPal อะไรอย่างเงี้ยน่าจะจ่ายได้แหละ แต่ว่าไม่แน่ใจ นะคะ พอดีตัวเองไม่ได้ใช้ PayPal ละ <laughs> อุ๊ย มีเสียงรบกวน ค่ะหนังสือที่ซื้อมาก็คือ Sex and Tarot นะคะ โดยคุณโทนี่อัลเลนนะ อันนี้มีเขียนว่า Adult Only ด้วยนะคะไม่มีใครแบนชนะหน้าปกเรียบร้อยนะคะ ก็คืออันนี้เป็นหนังสือดูไพ่ทาโร่หรือว่าไพ่ยิปซีค่ะ แต่ว่าเป็นการดูเพื่อตีความหมายในเรื่องของทางด้านเรื่องเซ็ก <laughs> ค่ะ ก็คือเนี่ย เท่าที่อ่านคำโปรยเนี่ย รู้สึกว่าเหมือนเขาบอกว่าจริงๆแล้วว่าคนที่ตีความไพ่ยิปซีเนี่ยในเรื่องเซ็กเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีคู่มือเท่าไหร่ ไอเราเนี่ยมันก็สนใจ <laughs> ก็ไม่รู้จะ ไปหาอ่านที่ไหนนะคะ เห็นเล่มนี้ก็ 200-300 บาทอะไรประมาณนี้ เขาก็หนาอยู่ ไม่มีไพ่นะ บอกก่อน มันก็หนาๆอยู่ เดี๋ยวดูซิมันประมาณกี่หน้า 67 หน้า เขาก็จะเป็นเหมือนแบบ พูดถึง คำทำนายนะคะ เขาพูดถึงคำทำนายในไพ่ ที่เวลาที่เราหยิบไพ่ยิปซีขึ้นมา เหมือนใบนี้ให้ความหมายในทางด้านเพศว่ายังไงบ้างนะคะ ซึ่ง เขาเนี่ยให้ความหมาย กับไพ่เนี่ยทั้งหมดทุกใบ ทั้งไพ่ที่เป็น major card ก็คือไพ่ใหญ่ เช่นไพ่ที่มีตัวเลขข้างบนนะคะ พวก The Fool The Sun The Lover อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็น ให้คำอธิบายในเรื่องเพศ การทำนาย ที่ ในกรณีที่หยิบได้ไพ่ดังกล่าวนะคะ ส่วนไพ่ที่เป็น minor เนาะ ที่จะเป็นไพ่แบบว่า6ดาบหรือว่า5ถ้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ เขาก็มีคำอธิบายเหมือนกันนะคะ สรุปว่าก็มีคำอธิบายไพ่ทุกใบนะคะ แต่ว่าก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องไพ่ยิปซีเนี่ยก็คือถ้าคนจะซื้อนะ ก็น่าจะมีพื้นฐานการดูไพ่ยิปซีประมาณหนึ่ง ซึ่งต้องบอกตรงนี้ค่ะว่าตอนนี้เอวี่ยังไม่รับดูดวงนะ บอกก่อน เพราะว่าจะมีคนถามมาบอกว่า ช่วงนี้ดูดวงไหมอะไรอย่างเงี้ย แต่ช่วงนี้ยุ่งจริงๆค่ะ ก็เลยขอเป็นว่าไม่ได้ดูดวงส่วนบุคคลนะคะ แต่ว่าก็จะมีดูไพ่ ให้กับ บางเว็บไซต์อะไรเงี้ย ก็ยังมีบ้างนะคะ ก็เคยดูกันมาเรื่อยๆ ก็ยังดูให้นะคะ ไม่ได้ใช้ชื่อเอวิ แต่ว่าบางคนก็น่าจะจำเสียงได้เนาะ ประมาณนี้นะคะ ก็ยังดูให้เว็บไซต์บางเว็บอยู่นะคะ ก็ แต่เรื่องเล่มนี้นี่ยังไงต้องขอศึกษาก่อนนะ เพราะว่า บางคนเดี๋ยวไม่ใช่บอกว่า อ้าวแล้วในเว็บพี่จะดูเรื่องเซ็กด้วยไหมอะไรเงี้ย พี่ยังไม่ดูนะคะ ว่าพี่ต้องขอศึกษา แล้วก็ขอทำความเข้าใจกับมันสักระยะหนึ่ง วันนี้ก็มารีวิวหนังสือนะคะ ว่า มันมีหนังสือประเภทนี้ด้วยนะคะ ราคาเกือบ300 บาท จริงๆร้านนี้ไม่ได้ขายแต่หนังสือดูดวง ร้านนี้ขายหนังสือหลายประเภทนะคะ เท่าที่เข้าไปดูมีนิยาย แต่ว่าเราเนี่ยไม่มีเวลาอ่านเลยนะคะ แล้วก็ <laughs> ยังไงดีล่ะ คือตอนแรกก็คิดว่าเขาจะมีไพ่ให้ไหม แต่ว่าเล่มนี้ไม่ได้มีไพ่ให้เนาะ เวลาถ้าใครจะซื้อหนังสือที่เป็นหนังสือดูดวงนะคะ ก็อ่านให้ดี แต่ว่าเอวี่ก็โอเคละกับราคาประมาณ300 บาทไม่มีไพ่ เพราะว่าตอนนี้ได้จัดการสั่งไพ่ไปกับ ทางเจ้าอื่นเรียบร้อยแล้ว ซึ่งจริงๆไพ่เนี่ย จริงๆใช้ไพ่ที่เป็น ธรรมดาก็ได้นะคะ ที่เป็น สำรับธรรมดาก็ได้ สำรับมาตรฐานก็ได้นะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยเห็นว่าเป็นเรื่องของ Sex and Tarot เนี่ย Sex and Tarot เนี่ยก็คืออยากได้ไพ่ที่ดูค่อนข้างเซ็กซี่สักนิดนึงก็สามารถหาสั่งได้ทั่วๆไปมีขาย ก็ลองดูหลายๆแหล่งเขาก็มีขายสามารถนำมาใช้ประกอบกันได้ เพราะว่าเรื่องของการดูไพ่เนี่ยมันเป็นการหยิบจับโดยบุคคล แล้วก็มีการตีความโดยบุคคลนะคะ ไม่ได้จำเป็นว่าต้องใช้ไพ่ที่แนบกับหนังสือ แต่บางคนแค่อยากได้ไพ่ที่ดูสวยงาม แล้วก็สอดคล้องกันไปอาจจะเป็นไพ่เซ็กซี่มีขาย ก็ไม่แพงอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะ แต่ตอนนี้ต้องย้ำอีกทีพี่เอวิไม่ได้ดูดวง ส่วนบุคคลนะคะ ช่วงนี้นะคะ มีดูเฉพาะให้กับบางเว็บไซต์เท่านั้นเองนะคะ ก็ถ้า อ่านรู้เรื่องแล้ว <laughs> ชำนาญแล้ว อาจจะมีดูในเว็บไซต์เกี่ยวกับเรื่องเซ็กนะ ยังไงก็คอยติดตามวันนี้แนะนำหนังสือค่ะนะคะ ใครสนใจก็ลอง search ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ